หน่วยงานออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องกองทุนแพรวพราวแสงทอง ที่ทุกคนกำลังเป็นดราม่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โดยคุณพี่แคทนะคะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ข้อความนี้ และบอกขอความกรุณาว่าไม่ดราม่ากันนะคะ โดยคุณพี่ท่านนี้นะคะ เพิ่นได้โพสต์ข้อความว่า ไม่ดราม่านะคะ เราทำจริงและทำมานานแล้ว บัญชีกองทุนแพรวพราวแสงทอง เป็นบัญชีร่วมจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลถูกต้อง เพื่อสาธารณประโยชน์ในกิจการสนับสนุนภารกิจของหน่วยงานกู้ภัย วัดกลางอุดมเวช พี่น้อง ก็คือบัญชีกองทุนแพรวพราวแสงทองเนี่ย เป็นบัญชีร่วมที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแบบถูกต้องตามกฎหมาย ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ ในกิจการสนับสนุนภาระหน้าที่และภารกิจของหน่วยงานกู้ภัยวัดกลางอุดมเวชนะคะ และเพิ่นยังบอกอีกว่า ตั้งอยู่ในอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด โดยพระครูอดุลจันทรคุณ เจ้าอาวาสและประธานสมาคม ออกทำการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเขตพื้นที่ และออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ ทั่วประเทศ ณ ตอนนี้คือภัยสงคราม ถ้าคนในชาติบางคนอคติกลั่นแกล้ง ลดทอนกำลังใจ เข่นฆ่ากันเอง เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง ทำจริงบ่เคยมีน้ำลาย หน่วยตอบโต้ภัยพิบัติจังหวัดร้อยเอ็ด หน่วยกู้ภัยกลางอุดมเวช กองทุนแพรวพราวแสงทอง กองทุนในนามศิลปิน เพื่อสนับสนุนภารกิจขององค์กร มีกรรมการบริหารบัญชีชัดเจน ทั้งหมด 3 ท่าน สามารถเบิกถอนได้ 2 ใน 3 คน มีพยานรู้เห็นชัดเจน สาธุ เฮาทำและทำมานานแล้ว มานานแสนนาน มองในด้านบวก ใช้ใจที่เป็นกลางมองกว้างๆ ไม่ใช่ใจตนเองตัดสิน ท่านใดสะดวกช่วยก็สาธุบุญ ปิติยินดี ท่านใดที่ไม่สะดวกหรือไม่ชอบใจก็แค่เลื่อนผ่าน ไม่พิมพ์สิ่งสกปรกให้เป็นการติดกรรมซึ่งกันและกัน ไม่บั่นทอนกำลังใจคนทำงาน สาธุ นี่นะคะก็คือหน่วยงานเขาได้ออกมาชี้แจงแล้วเกี่ยวกับกองทุนแพรวพราว และรถแอมบูเลนซ์ที่ตั้งชื่อว่าเทพธิดา 12 ที่ทางของแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้มอบให้กับมูลนิธิไปใช้เพื่อช่วยเหลือประชาชนในยามวิกฤต ในยามเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนนะคะเมื่อได้ยินเรื่องราวนี้ หลายคนก็บอกว่าสาธุบุญครั้งนี้ด้วย ขอให้คนที่มีจิตเมตตาจงมีความสุขความเจริญ ส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่และผู้ประสบภัยสงครามทุกคน สู้ไปนำกัน ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ แพรวพราวก็ได้แชร์โพสต์โพสต์นี้มาของพี่แคท เพิ่นบอกว่าแม่เทพคงเห็นและภูมิใจ สาธุนะแม่ แพรวพราวบอกแบบนี้นะคะ หลายคนก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีที่ได้เห็นสิ่งหนึ่งที่หมอลำแพรวพราวเนี่ยได้ทำขึ้นเพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทย นำโดยรถเทพธิดาแอมบูเลนซ์ 1 ขอบคุณพี่สาวและทีมงานแสงทองเพื่อนรักที่ช่วยประสานงานทุกอย่าง ลงแรงลงพื้นที่ซัพพอร์ตร่วมด้วยช่วยกันเพื่อประชาชนคนไทย ตามศูนย์อพยพต่างๆ ขอให้รถทุกคัน ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัย นี่นะคะพี่น้อง เพิ่นก็ใช้รถของแพรวพราวนะคะ ที่เพิ่นเคยอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลจากรถคันนี้นะคะ ให้กับแม่เทพผู้ล่วงลับนะคะ โดยรถคันนี้ชื่อว่าแอมบูเลนซ์นะคะ เทพธิดาแอมบูเลนซ์ เป็นรถที่เอาไว้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ที่เจอวิกฤตการณ์ต่างๆ เนาะ บ่ว่าจะเป็นภัยพิบัติจากน้ำท่วม แผ่นดินไหว หรือแม้แต่สงคราม แพรวพราวก็พร้อมสนับสนุน นั่นแหละค่ะ ก็หลายคนก็บอกว่าไม่อยากให้ดราม่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ เป็นการบริจาคจริงๆ และบัญชีของกองทุนแพรวพราวแสงทองเนี่ย ก็คือเป็นบัญชีร่วม มีชื่อถอนหนึ่งในสาม สองในสามคนนะคะ เป็นบัญชีการกุศลที่จดทะเบียนถูกต้องโดยตามนิติ โดยเป็นนิติบุคคลถูกต้องตามกฎหมาย เขาก็ออกมาชี้แจงให้ฟัง ให้ดู ให้เห็น ให้ฟังเนาะ สำหรับคนที่กำลังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แพรวพราวก็ได้ออกมาชี้แจงและได้แชร์โพสต์โพสต์นี้มาให้พี่น้อง FC ได้ฟังไปพร้อมๆ กันค่ะ สาวโบเบ้นะคะก็เป็นอีกคนนึงก็นำเรื่องราวข่าวสารแวดวงการหมอลำหรือศิลปินแต่ละท่านเนี่ยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ ไม่ได้จะฝักใฝ่ฝ่ายไหน แต่ก็เป็นเพียงสื่อกลางที่นำเสนอข่าวเพียงเท่านั้นค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้นะคะ ก็เห็นการแสดงลิเกของแพรวซันจบไปแล้ว โดยแพรวพราวก็บอกว่า ความฮักความแพงที่พี่น้องมอบให้พวกเฮาซึ้งน้ำใจอีหลี หากบ่มีคนสนับสนุน เฮาคงบ่มีมื้อนี้ และคงบ่มีแฮงซัพพอร์ตทีมงานและมูลนิธิองค์กรหน่วยงานต่างๆ เมื่อเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองที่ต้องการความช่วยเหลือ เฮาบ่เคยมองข้ามความเมตตาพี่น้องที่มอบให้ ทั้งหมอลำและลิเก ทั้งแสงทองและเอสพี เจ้าภาพผู้จ้างงานทุกท่าน คือผู้มีพระคุณ ตลอดจนทีมงานทุกคนแผนกที่สร้างผลงานมาด้วยกัน ทั้งคนที่อยู่และไม่ได้อยู่แล้ว ฤดูกาลหน้ามีหลายอย่างที่เฮาต้องปรับปรุงและแก้ไขให้ดียิ่งๆ ขึ้นไป ขอบคุณชุดสวยๆ จากน้องแป้งนะคะ มีแต่ชุดสวยๆ ขอบคุณครอบครัวลำซิ่งลิเก แฟนคลับทุกท่านที่จับมือเคียงข้างกันไปค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งในผลงานนะคะ ที่แพรวพราวไปแสดงลิเกที่ชัยนาทเนาะพี่น้องเนาะ ก็แพรวพราวก็บอกว่าขอบคุณ FC แฟนคลับที่สนับสนุนเข้ากลุ่มปิด หรือแม้แต่ไปเชียร์ที่ด้านหน้าเวที ทำให้ทีมงานของแพรวพราวแสงทองเนี่ย มีกำลังใจในการช่วยเหลือองค์กร ในการดูแลลูกน้องในองค์กร และช่วยเหลือประชาชนยามที่ตกทุกข์ได้ยากนำกัน ช่วยเหลือประเทศชาติไปพร้อมๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นภาพแห่งความประทับใจที่แพรวพราวได้ไปแสดงลิเกที่จังหวัดชัยนาท มี FC แฟนคลับเข้ามาชมอย่างหนาแน่น ทั้งในกลุ่มปิดและทางด้านหน้าเวที หลายคนก็บอกว่าดีใจมากที่วันนี้แพรวพราวแสงทองก็ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานแพรวพราวแสงทองนะคะ ทุกคนเมื่อว่างจากงานก็ช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์ โดยการไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยนะคะ โดยตอนนี้นะคะ นิลุยนะคะ เป็นคนที่ออกหน้าแทนแพรวพราว เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ ไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้อง นำข้าวของน้ำ ข้าวสารอาหารแห้งไปบริจาคให้แม่ๆ ยายๆ ตาๆ เนาะ ลูกเด็กเล็กแดงนะคะ ที่เพิ่นต้องออกจากบ้านมา ต้องลี้ภัยมาอยู่ในสถานที่ต่างๆ เป็นการชั่วคราว ในขณะที่เหตุการณ์บ้านเมืองยังไม่สงบตอนนี้นะคะ ทีมงานแสงทองทุกคนก็เป็นกระบอกเสียงและเป็นกำลังใจ เดินส่งสายใยกำลังใจให้กับพี่น้อง FC มีแม่ยุ้ยนะคะ เพิ่นบอกว่าเป็นคนนำของไปมอบตามจุดที่ผู้ประสบภัยเนี่ย เพิ่นได้มาพักพิงอาศัยนะคะ แม่ยุ้ยก็นำทีมลูกๆ ของแสงทองนะคะ แพรวพราวก็อาจจะไม่ว่างไปเนาะ เพิ่นก็นำทีมไปนำข้าวของเครื่องใช้ไปบริจาคให้กับคนที่ประสบภัยพิบัติอยู่นะครั้งนี้นะ ประสบเหตุจากเหตุการณ์ที่ไม่สงบในครั้งนี้ ก็ขอให้ประเทศไทยของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ รีบสงบเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นกังวลเหมือนกัน อยากให้ประเทศไทยสงบเร็วๆ แล้วก็ให้พี่น้องกลับมาอยู่บ้านอยู่เฮือนแบบมีความสุขเนาะ ตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชายแดนทุกคน ให้ผ่านพ้นกับเหตุการณ์นี้ไปโดยเร็วค่ะ มื้อนี้สาวบัวแบก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ